อาพีจามิทูโปลิสยังไงครับปีนี้ก็วันนี้ก็เป็นทีมแฟนมีวันเกิดครับผมซึ่งในในแต่ละปีเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆเพื่อให้แฟนได้มีความสนุกในทุกๆปีทีมนี้ก็จะเป็นมิทูโปลิสก็คือกบบประมาณว่าภายภายในเมืองแห่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมก็จะมีกิจกรรมสนุกกมากๆในแฟนมีแล้วก็โชว์ต่างๆที่มาพร้อมกับเกสแขกรับเชิญหลายๆคนในปีนี้เลยครับทางรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นก็จะเป็นแขกที่แตกต่างกันไป ใชเป็นกลไอเดียวว่าแบบต้องมาที่เมืองคือคือด้วยความที่เหมือนทั้งแฟนมีที่จัดเองอแล้วก็แฟนมีต่างประเทศที่เราไปจจอยนะครับไมนเหมือนทีมอะอมทาไปเยอะมากเหมือนกันทุกครั้งก็จะต้องมานั่งแบบนั่งคุยกับทางอวกนรายอซาบุมมานั่งคุยว่าเอฟปีนี้เราควรจะเล่นอะไรดีแล้วอะไรที่แบบยังไม่ได้เล่น คือเหมือนช่วงปลายปีช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับผมจะเห็นว่าหลายๆบริษัทเนี่ยมีมีการแบบประกวดแต่งตัวเรื่องอาชีพ<อ>แล้วเห็นความแบบแต่งตัวอาชีพเนี่ยมันดูสนุกดีแล้วมีหลายๆอันครีเอทมากๆก็รู้สึกว่าถ้าเราเอาทีมเนี้ยมาเล่นกับแฟนๆ <c oughs> คือคือ,อทุกครั้งต้องบอกว่าจะมีการประกวดแต่งตัวอยู่แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามาเล่นเรื่องแต่งตัวอาชีพเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับผมก็เซอร์ไพรส์มากๆคือเห็นแฟนๆเดินเข้ามาในงานอ่ะแต่งเต็มมาก ที่สุดว่าคือแบบเรื่องยากเหมือนกันว่าจะให้ใครชนะดีเลยครับแล้วมิวจะมีกี่ชุดรอบนี้โอ้ยแน่นอนก็คือเป็นปกติที่ผมก็จะมีการเปลี่ยนชุดเยอะมากในในแต่ละคอนเสิร์ตก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นประจำแล้วแหละที่เราจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆตามโชว์เลยครับก็รอติดตาม,มาได้เลยอย่างโชว์วันนี้มีกี่พาร์ทมิวโชว์วันนี้แหละครับคือในแต่ละรอบจะมีพาร์ที่ไม่เหมือนกันรอบหนึ่งน่าจะสามถึงสี่พาร์ทได้เลยครับผม ก็จะมีแบบหลากหลายแบบเกสก็ไม่เหมือนกันเกสก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่เพลงพอบรอบของมิวได้ฟังทุกเพลงแน่นอนได้ฟังแน่นอนครับผมเกสมีประมาณ5้า้อคนได้ที่มาเป็นมิตเลิกกี่โมงก่อนซึ่งไม่มีผมเลยครับที่จะมีจะมีเพลงพิเศษอะไรมากไหมครับก็ครับก็แน่นอนว่าจะมีทั้งเพลงผมเอง แล้วก็มีมีมีเพลงที่ไปเว v e r ด้วยก็รอติอดตามกันได้เลยครับผมก็จัดเพลงมาให้เข้ากับเกสมากๆอรอลุ้นเลยว่าเกสเป็นใครแล้วเกสคนนั้นจะได้เพลงไหนก็รอดูในคอนได้เลยครับเกสแต่ละคนนี้จะมาแตกต่างก,กันเลยไหมฮะอูแตกต่างกันทั้งอายุอานามดนะ้วยเจอว่าเรื่อายุมีความต่างมีมีมีหลายรุ่นอยู่เหมือนกันครับ <c oughs> ต้องรอติดตามรู้ทั้งพาร์ทโชว์มเมนต์ของโชว์แต่ละแบบจะไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันแบบห้าขวบมาเลยเด็ก ตั้งแตห้าขวบหาขวบมาเลยร้องเพลงไปเรื่อยม <c oughs> ากค <c oughs> าดหวังเลยมันจะมีพาร์ทโชว์ของค่ะของคนตุนอยู่ด้วยไหมอ,อ่ะต้องรอต้องรอติดตามครับผมแต่ถ้าใครได้ตามโซเชียลอยู่ก็จะเห็นว่าตุ่นมาช่วยขายของอยู่มากๆรับได้แทนเรียบร้อยแนละ้วระหว่างนี้ผมไปซ้อมอะไรก็รอติดตามครับเป็นไงเป็นไงบ้างการการเดินทางของมิวสิคมิวสิคเดชจุนมาตัวอ,อายุเลขสามป่า <laughs> สามกว่าเลยสามกว่าเลยจริงๆก็ต้องบอกว่าใช้เวลาอยู่ในวงการเนี่ยถ้านับจริงๆตั้งแต่เริ่มแคชงานมาก็ปูเป็นสิบสิบเท่าไหร่แล้วอะน่าจะสิบหกปีได้แล้วว่ะอุ้ยนานมากๆเลยอะจริงๆ <c oughs> เด็กๆบางคนก็ <c oughs> เขาเพิ่งเกิดแล้วอะครับผมก็ก็สึกว่าใช้เวลาอยู่ในวงการมาค่อนข้างอาจจะบอกว่านานกันานถ้ามองไม่นานก็ไม่นาน แต่ก็ต้องบอกว่าสนุกมากๆที่ได้ทํางานนะตรงนี้ครับผมแล้วก็คิดว่าในาาตตอนาคตต่อไปเนี่ยมันก็จะมีงานอีกหลากหลายแบบที่เราจะได้เข้าไปร่วมแล้วก็ยังคงพัฒน์หุยนี้เอาไว้อยู่แน่นอนครับแต่ละคุณนแซคคุณนะว่าคุณโกงอายู่ม,มาก <laughs> โกงเหรอโกง <laughs> ด้านไหน,นดีครับหน้าตาไม่ไปเลยหน้าตาเหมือน20่สบสตาร์บัย <laughs> ขอบพคุณครับผมนั่นที่การดูแลตัวเอง นอนหลับแบบแปดชั่วโมงดื่มน้ำดื่มน้ำสองลิตรทุกวันสวดมนต์ทุกวันชิมน้ำปั่นช็อตนอนหมดละแปดแก้วนอนหมดละแปดแก้วอย่าลืมไปมีความรักในน้ำไม่เด็กลงอย่าลืมไปมีความรักนะครับทุกคน แม้ว่ามิวแต่งานกับไหนแฟนทำก็ตามให้กำลังใจสปอร์ตจนแน่นูอยใช่นี่ก็ต้องเป็นเขาก็เดินทางมากับมิวด้วยครับต้องบอกว่าขอบคุณแฟนๆมากๆเลยที่คอยติดตามมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับคอยสนับสนุน<ม>คอยให้ความรัก<ม>คอยสพอร์ตต่างๆไม่ว่าจะทําอะไร<ม>เพราะว่าในวงการบันเทิงตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีความหลากหลายมากๆเลยนะเราเราสามารถทํางานได้หลากหลายแบบมากๆแล้วก็แฟนๆก็ยังสนับสนุนเราในทุกผลงานก็อ,อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะบอกว่าอยู่ด้วยกันเป็นานๆนะครับ ก็มีอีกหลายอย่างที่จะได้ชมในปีนี้แน่นอนปีที่แล้วถ่ายไป4เรื่องอ่ะก็น่าจะได้ออนแอร์ในปีนี้ก็มีมี2เรื่องแล้วที่จะได้ออนแอร์ช่วงมีนาก็จะมีละครเรื่องลักสลับลายครับผมอันนี้ก็เล่นกับพี่บุรุษปนทิพย์ช่องวันแล้วก็จะมีซีรีส์โฮมรูมยี่สิกาตัวประกันเป็นซีรีส์ที่แคสเยอะมากตอนถ่ายทาก็สนุกมากๆก็ได้ดูทางถูกแน่นอนครับสเต็ปขั้นต่อไปของมิสุดในปีนี้โปรเจกต์ต่อไปที่จะต้องทำต่อไปที่ให้เสริมไปจับได้ตาม ก็ถ้า,ถ,าถ้าพารปัจจุบันที่ทุกคนได้เห็นก็จะเห็นว่าผมเริ่มขยับไปด้านธุรกิจเพิ่มมากขึ้นในต้นปีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ไปอีเวนต์ก็ประชุมประชุมเยอะมากจริงๆแบบจะเป็นลมแต่ว่าก็สรุปดีครับผมก็เป็นพาร์ทใหม่ที่ได้ลอติดตามแต่ว่าเรื่องการถ่ายทําต่างๆเนี่ยก็คิดว่าช่วงกลางปีจะเริ่มกลับมาถ่ายทำนะแล้วก็เดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าเราเร็วนี้แบบมีไปร่วมโปรเจกต์อะไรบ้างครับ คุณมิวว่ายังไม่ทิ้งงานแน่นอนแน่นอนใ<า>นวงการไม่ใช่ไค่การทำธุรกิจอย่างเดียวเลยนะไม,ไไม่ไม่ไม่ยังยังชอบการแสดงมากๆอยู่ครับแล้วก็เหมือนมีอีกหลายหลากหลายบทบาทที่ยังไม่ได้ลองแล้วก็คิดว่าได้จะได้ลองมาเร็วนี้ก็อยากจะอาฟาติดตามก่อนที่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นบทบาทที่ตั้งใจมากๆเลยทั้งสองเรื่องอันนึงจะมีความแบบดราม่าอันนึงก็จะมีความแบบซัสเปน สิบคดีต่างๆเราสนุกทั้งสองเรื่องะครับฝากตตามด้วยยังมีอะไรที่มีสุตเป็นยังไม่ได้ได้ยีเลยแบบบทบาทกันเยอะเรา,เรา,เ,ราเรายิ่งแบบพอพอยุคสมัยใหม่ครับรู้สึกว่าในทางบทเนี่ยมันมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆม,มันทําให้พอได้อ่านบทใหม่ๆตื่นเต้นชื่อถึงแม้ว่ามันจะมีบางเรื่องมีความคล้ายกันแต่พอคาแรคเตอร์หรือว่าวิธีการนําเสนอของเรื่องแตกต่างกันไปมันก็จะได้ทนอีกแบบหนึ่งเลย ต้นนาต็นหาตื่นเต้นลงมาเลยสำหรับวันเกิดปีนี้ของมุติมีอะไรให้มป็นของะไรเองบ้างมให้ของให้ของตัวเองเยอะมากเลยอะช่วงนี่ผ่านมาให้มาตั้งแต่ต้นปียาวๆเลยเลยไม่ค่อยอยากให้ละเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินงบมีชิ้นใหญ่ให้ตัวเองมีชิ้นใหให้ตัวเองก็ซื้อผลงานศิลปะไปเยอะเหมือนกันแล้วก็มีมีเตรยมก็เงินใช้ไปเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เงินใช้ในทางธุรกิจก็เยอะมากๆเหมือนกันทําก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้ที่ช่วงวันเกิดที่ให้กับตัวเองได้ก็น่าจะเป็นวันนี้แหละครับที่จะมอบความสนุกให้กับแฟนๆทุกๆคนแล้วก็มาเอ็นจอยกันก็คิดว่าถ้าแฟนๆยิ้มแล้วก็แฮปปี้กลับไปก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีของผมแลุฮยดราม่าเฉยเลยตกเองด้วย นี่ตอนนี้คือหัวคือคำว่าโตมาแค่ไหนนี่ไปทางอายุก่อนแล้ว6ปีก็น่าจะโตกันมาเยอะเหมือนกันก็บางก็บางคนจากไม่มีลูกมีลูกแล้วครับแล้วก็พาลูกมาด้วยอะไรอย่างี้ครับผมก็น่ารักมากๆ <àn> แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงยุคการเปลี่ยนแปลงทางแบบช่วงวัยต่างๆหรือว่าทางสื่อต่างๆที่เปลี่ยนแปลงกันไปเราก็จะได้เห็นแบบวิธีการแสดงเมื่อก่อนปัจจุบันเป็นยังไงรวมทั้งแนวเพลงต่างๆที่ถูกเปลี่ยนผ่านกันมารวมทั้งในทั้ง ในทางด้านศิลปะด้วยเหมือนกันช่วงเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าทางศิลปะมันถูกเปลี่ยนไปเยอะมากมาก็คิดว่าแนวโน้มในอนาคตมันก็จะมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็น่าจะได้สนุกกับแฟนๆเยอะมากๆเลยอย่างช่วงนี้ก็เหมือนเป็นธรรเนียมปฏิบัติของวงใช่ครับผมช่วงวันเกิดก็จะเป็นแบบธรเนียมแล้วที่อเดี๋ยวช่วงวันเกิดเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเริ่มล็อกวันแล้วแฟนๆก็จะเริ่มถามแล้วอุ๊ยวันเกิดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะได้แบบแฟนๆต่างชาติจะได้เริ่มจองตั๋วหรือว่าแฟนๆจะได้เริ่มลายุดกัน ว่าเป็นช่วงไหนดีซึ่งส่วนใหญ่ก็พยายามจะให้แบบแฟนๆสะดวกด้วยครับก็เลยก็จะเป็นแบบวันหยุดที่แบบเสาร์อาทิตย์อะไรนยครับนี้ก็จะมีทำบุญที่วัดกุ้ยใช่นี้ก็เหมือนเป็นประเพณีอีกอันหนึ่งแล้วนะใช่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัดกู้ครับผมก็เหมือนเป็นการทําบุญวันเกิดก็ส่งเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองรวมทั้งแฟนๆด้วยครับผมยังไม่ยาวเลยตั้งแต่บวชมาก็คุ้นเคยกับวัดดี แต่เหมือนว่าน,นเวลาทำบุญมุญเกิดทุกครั้งมีว่าจะแบบว่าเออมีออของแจกเนาะให้กับใช่ใช่ครับผมก็เหมือนอาจจะแจกชาวบ้านแถวนั้นด้วยบริจาคที่วัดด้วยครับผมแล้วก็แฟนๆเขาก็จะส่งแบบฟู้ดทรัคมาแล้วก็จะมีแบบเซสชั่นในการแบบเหมือนแจกของการแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นเฟสติวัลย่อมๆสำหรับแฟนๆและการน,น่ารักมากๆเลยครับ <c oughs> ส่วนใหญ่าขายดีก็จะเป็นไอติมนี่แหละพอกาศประเทศไทยนะ ตอนนี้ก็25่สิบ้ากำลังเข้าสู่เจบนนะเจเพยใช่ต้องระวังหน่อยนะเบจเพยต้องระวังนิดนึงนะจริงจร <c oughs> ิงนะมงนะลีครับที่ะะมีฝากนิดนึงครับได้ครับผมก็ฝากแฟนมิทิ้งวันนี้นะครับผมชื่อมิลทอล์โพลิสก็มาเอนจอยกันได้ครับผมมีสองรอบด้วยกันก็รอบบ่ายแล้วก็รอบเย็น เดี๋ยวเนี่ยใกล้จะถึงเวลารอบแรกแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนที่ได้มาแล้วก็ดูผ่านทางไลฟ์เนี่ยจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับโชว์นี้นะครับผมแล้วก็ขอฝากผลงานภายในปีนี้ที่คิดว่าจะได้ air. อ่อนแอก็จะมีที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องรักสลับ l i n ครับผมก็เป็นละครกับพี่ปุุกลูกฝนทิพย์ก็จะมีความดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นด้วยแล้วก็เรื่องซีรีส์ภรมรูมที่สิตัวประกันอันนี้ก็จะเป็นแนวซัสเพนส์ที่มีแคสเยอะมากๆก็มีเด็กประมาณ 20- 30คนได้เลย ตอนไหนทำก็สนุกมากก็ได้เลิกออนแอร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็มีหนังกับพี่อนันดาชื่อ Replace Me ก็เป็นหนังผีเรื่องแรกเลยถ่ายทำกับพี่โขมต้องเกียรติก็หวังว่าจะได้ดูในเร็วนนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าตอนถ่ายทำนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนะเรื่องนี้ก็ตั้งใจมากๆเลยก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูกันนะครับแล้วก็มีซีรีส์กับพี่ออมสุชาเรื่องถึงคุณภรรยาจากสามีสุดที่รักก็จะเป็นลอมคอมก็เป็นโคลเนวกันหมดเลยลอมคอมครั้งแรก เป็นลมคอม,ม,มใช่ปกติได้รับลมคอมน้อยมากๆแต่ว่าทุกครั้งที่ได้เล่นลมคอมก็คือสนุกก็อันนี้ก็คือแบบเหมือนมนเล่นกับเพื่อนเลยวเวลาไปกองสนุกมากๆจริงๆก็บอกว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับเรื่องนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็มีซิงเกิลที่อใช้ขอตุนแต่งงานเพลงที่ <of> absence ครับแล้วก็คิดว่าจะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามได้ คือจะริยังไม่แน่ใจเลยว่าอยากมาลองด้วยหรือเปล่าถ้า<ช>มีโอกาสก,ก็จะชวนมาลองด้วยครับ<ช>ก็จะเริ่มกลับมาทำแต่อย่างนี้เร่<หา> <S 2> 2 <S ององมทำต่อเนื่องยังมีเพขึ้นมาที่ปล่อยใช่ก็คิดว่าจะเริ่มกลับมาทำอัลบั้มสองนะครับเพราะเว้นจากอัลบั้มแรกไปหลายปีแล้วเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็จะมีทั้งไทยทั้งเทศเลยธุรกิจ่ะธุรกิจ่ะไรอือไม่ได้พูดเลย ก็ทางฝั่งธุรกิจนะครับก็มีตัว One Skin Labs ที่เพิ่งเปิดตัวไปแล้วก็กำลังจะมีตัว One Surgery ก็จะเป็นตัวทั้งคลินิกแล้วก็จะถูก develop เป็นตัวโรงพยาบาลในอนาคตก็จะได้เลิกเปิดในเมษานี้แล้วก็เสียงเหิอเลยแวะเวียนกันมาได้ครับผมแล้วก็มี VR ยัง n g Cafe ก็จะเป็นคาเฟ่ธีมที่เ,เป็นคอลเลกของงานศิลปะซึ่งเราจะเชิญชวนอาร์ต,ติสต่างมามาคอลลบต,ตามช่วงฤดูกาลต่างๆ ก็แวะมากันได้ที่โครงการเดอะการ์ตส์บางนาครับแล้วก็มีเท่านไหร่มาเนี่ยประมาณนี้ก่อนละกันครับผมเดี๋ยวมีอันใหม่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกาแล้วต้องจ่ายค่าเช่าด้วย่หรงานทำางทำงานสร้างครอบครัวสร้างงคครรอบัวทาเงินมาแต่งงานการต้องจ่ายค่าเช่าห่อคะก็อยากจะไม่จ่ายแต่ก็ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายครับผมเราได้ที่ทมันอยู่แล้วเราต้องจ่ายเราต้องจ่าย ราคา50%้าคไก็ไม่50อยากให้50เหมือนกันฝากบอกแม่ได้ไหมคุณแม่เป็นคนคิดเงินแสนุรกนังสนุกนะครับเหมือนเหมือนพอเหมือนเราเราได้เห็นชีวิตของเราในหลากหลายแง่มุมแล้พอทางด้าน business ก็เป็นแง่มุมที่ดีเหมือนกันเหมือนมีอะไรก็ปรึกษากันได้เพิ่มมากขึ้นครับแต่ว่าพยายามสิ่งที่พยายามจะเบรกเบรกกันก็คือ เหมือนต้องกลาคืนจะพยายามไม่ไม่จะไม่คุยเรื่องงานแล้วเราแ,แบบเป็นเวลาเป็นเวลาที่รีลซ์ดีกว่าอคคขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ